โอ้โห พี่น้องไม่ต้องปวดหัวแล้ว นี่แหละครับ ดาวฟอสสิบดาวย่อยสลาย และก็ดูโอปุ๋ยทางใบ โอ้โห พี่น้อง ตอนนี้นะเหมือนพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยพี่น้องแล้ว ในเรื่องปัญหาของการย่อยใบอ้อย ใช้ชุดนี้เลยครับพี่น้อง ชุดนี้จัดมาเป็นพิเศษสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยโดยเฉพาะไอ้อ้อยตรงนี้เนี่ยกองเป็นภูเขาโลการัฐบาลไม่ให้เผาและจะทำยังไงดีล่ะครับพี่น้อง นี่แหละครับคือปัญหาของพี่น้องชาวไร่อ้อยในวันนี้นะครับไม่รู้จะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร พี่น้องไม่ต้องกังวลแล้วนะครับ เราใช้สิบดาวในการย่อยสลายใบอ้อย ร่วมกับดาวฟอสในการที่จะเร่งการย่อยสลายของใบอ้อยนี้ได้เป็นอย่างดี หลังจากนั้นพอเราย่อยสลายแล้วมันจะกลายเป็นปุ๋ยให้เราเป็นอย่างดีนะครับ นี่นี่คือประโยชน์ของการใช้สิบดาวนะครับ ร่วมกับดาวฟอสในการเร่งการย่อยสลายใบอ้อยนะครับ หลังจากเราย่อยสลายแล้วนะครับ อ้อยมันก็จะเติบโตขึ้นมาแบบนี้เลยครับ หน่ออ้อยเมื่อมันเติบโตขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ใช้ดูโอปุ๋ยทางใบ ก็หน่ออ้อยแล้วก็ฉีดลงไปที่หน่ออ้อย แล้วเราก็ให้น้ำหยดนะครับหน่ออ้อยก็จะงามเขียวขจีทีเดียวนี่แหละครับ คือประโยชน์ของการใช้นะครับสิบดาวย่อยสลายเพื่อเป็นปุ๋ยฟื้นฟูดิน จะทำให้ปุ๋ยในดินนั้นเป็นปุ๋ยให้กับตัวของหน่ออ้อย และก็เราใช้ดูโอในการ ฉีดที่ใบเป็นปุ๋ยทางใบ จึงทำให้หน่ออ้อยเติบโตสวยงามเป็นอย่างนี้ทีเดียวครับพี่น้องครับ ไม่ต้องกังวลอีกแล้วนะครับสิบดาวย่อยสลายร่วมกับดาวฟอสและดูโอมาช่วยพี่น้องชาวไร่อ้อยแล้วครับ สนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด สาม สอง บริการส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางครับพี่น้อง นี่แหละครับ ชุดนี้สุดยอดในการย่อยสลายใบอ้อย ฟื้นฟูตออ้อยให้แข็งแรง และก็มีแตกหน่อที่พุ่งมาอย่างสวยงามและแข็งแรงครับพี่น้อง